โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nai Pcx & Moto นะครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องในส่วนของน้ำมันเครื่องเจ้า PCX ของพวกเรานี่แหละ ว่า PCX ของพวกเราเนี่ยควรที่จะเลือกใช้น้ำมันเครื่องแบบไหนดี ยี่ห้อไหนดี เบอร์ไหนดี เกรดไหนดีนะฮะพอดีมีน้องๆ ถามเข้ามานะครับว่าผมเลือกไม่ถูกเลยพี่ ตามท้องตลาดเนี่ยมีขายมากมายเลย ก็ไม่รู้ว่าจะใช้แบบไหนดี ก็เลยถามเข้ามานะ โอเค วันนี้เราก็จะมาแชร์นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ย ใช้ยังไง เลือกยังไงดี อืมมันในเรื่องของเบอร์ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง ตามท้องตลาดเนี่ยมันก็มีเบอร์ของน้ำมันเครื่องอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ เบอร์คืออะไร เบอร์ก็จะเป็นเบอร์ เช่น สิบ ดับเบิลยู สามสิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ สิบ ดับเบิลยู หกสิบ อะไรพวกนี้นะครับ ยี่สิบ ดับเบิลยู สิบ ยี่สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ หกสิบ ดับเบิลยู สี่สิบ อะไรพวกนี้เต็มไปหมดนะครับ ตามท้องตลาด ไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนดีนะฮะ ก็ PCX ของพวกเราเนี่ยตามสเปคนะครับ ตามมาตรฐานตาม standard เนี่ยเราใช้อยู่ที่เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะฮะสำหรับน้ำมันเครื่องของเรานะ หรือถ้าไม่มีเนี่ยใช้เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เลือกใช้ได้ สอง เบอร์นะครับ เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ แล้วก็ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นั่นเองนะฮะแล้วเบอร์เนี่ยมันคืออะไรครับพี่ ก็มีน้องถามมาอีกเหมือนกันนะครับว่าความหมายของเบอร์เนี่ยมันคืออะไร สิบ ดับเบิลยู เนี่ยเลขหน้านะครับ สิบ ดับเบิลยู เนี่ยก็คือทนต่ออากาศเย็นได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเอง หรืออากาศหนาวนั่นครับ winter เนาะ W เนี่ยก็เป็นค่าของทางเมืองนอกเขาแหละฝั่งประเทศยุโรปนั่นแหละเพราะว่าทางบ้านเขาเนี่ยมันเป็นเมืองหนาวไงเออเขาก็เลยต้องมีค่าตัวนี้ด้วยเนาะส่วนเมืองไทยเราเนี่ยก็ไม่ต้องไปไปซีเรียสมากนะครับ เราเป็นเมืองร้อนอยู่แล้วเออก็ใช้ตามค่ามาตรฐานที่เขาใช้กันทั่วๆไปนะก็คือค่า สิบ ดับเบิลยู นะครับเลขหน้าเป็นหลักเลย สิบ ดับเบิลยู เป็นหลักนะครับส่วนเลขหลังมันคืออะไร เลขหลังนะครับ สามสิบ สี่สิบ หกสิบเนี่ยก็คือค่าทนความร้อนได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับอืม โดยมาตรฐานเนี่ยเราก็ใช้อยู่ที่ สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ นะครับสองตัวพอนะสำหรับ PCX ของพวกเราเนี่ยนะครับ เน้นใช้ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ หรือ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับใช้ได้หมดเลยสองตัวเนี้ย นะฮะโอเค จบไปสำหรับเรื่องเบอร์น้ำมันก็จะประมาณนี้ นะฮะ มาในส่วนของการเลือกใช้น้ำมันเครื่อง เราควรจะเลือกใช้น้ำมันเครื่องแบบไหนนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะหลายเกรดนะฮะ ก็จะมีอยู่หลักๆอยู่สามเกรดนะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง ก็คือหนึ่งเกรดธรรมดาเลย ราคาถูกๆนะครับร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบพวกเนี้ยตามร้านซ่อมทั่วไปเนี่ยนะครับ แล้วก็สองน้ำมันเครื่องสารกึ่งสังเคราะห์นะครับ semi synthetic นะแล้วก็สามน้ำมันเครื่องสารสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ fully synthetic นะครับก็สังเกตดูเวลาเราไปซื้อน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ข้างๆขวดมันจะเขียนบอกไว้นะครับว่า semi synthetic ก็คือสารสังเคราะห์ สารกึ่งสังเคราะห์นะฮะแล้วก็ fully synthetic ก็คือสารสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ เลือกใช้กันได้เลยนะครับ ก็จะต่างกันอยู่ที่ราคานะครับแล้วก็ ความเข้มข้นนิดนึงนะครับไม่เยอะหรอกนะครับไม่ต่างกันมากสำหรับน้ำมันเครื่องสองเกรดนี้นะครับ ส่วนตัวก็ส่วนตัวผมอ่ะผมใช้น้ำมันเครื่องเป็นตัวสารสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ นะครับอายุการใช้งานอยู่ที่ หกพัน กิโล นะฮะ น้ำมันเครื่องสารกึ่งสังเคราะห์เนี่ย มันก็จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ สี่พัน กิโลนะครับ ข้อดีเหรอข้อดีเขาก็คือ เมื่อครบ สี่พัน กิโลเนี่ย เราก็มีการมีการเปลี่ยนถ่ายออกใช่ไหมเออมันข้อดีคือมันจะมีการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง บ่อยกว่าตัวน้ำมันเครื่องสารสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็จะทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ย ได้รับน้ำมันเครื่องใหม่ๆเข้าไปหล่อลื่นเข้าไป lubricant อุปกรณ์ภายในของเราเนี่ย บ่อยนั่นเองนะครับเครื่องยนต์จะได้น้ำมันเครื่องใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมออยู่ตลอดเวลานั่นเองนะฮะอืม ส่วนข้อดีของน้ำมันเครื่องสารสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ ก็เพิ่มอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นนะครับ ความหนืดความทนความร้อนความเข้มข้นก็จะมีมากกว่าน้ำมันเครื่องสารกึ่งสังเคราะห์นั่นเองนะครับ แต่ก็ดีหมดนะน้ำมันเครื่องทั้งสองอย่างเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับดีหมดไม่ต่างกันมากนะครับหลักๆก็คือพยายามเน้นเลือกใช้น้ำมันเครื่องสองตัวนี้นะครับสองเกรดนี้ นะครับ เป็นหลักนะครับสองตัวนี้นะครับเลือกใช้ได้เลยนะครับทั้ง เบอร์ สี่ ดับเบิลยู สามสิบ สี่ ดับเบิลยู สี่สิบ เนี่ยเลือกใช้ได้หมด เนาะ ก็อยู่ที่งบประมาณของเราด้วยแต่ละบุคคลนะครับว่าใครมีงบเท่าไหร่นะครับมากน้อยแค่ไหนใครมีงบถึงก็ใช้ตัวแท้ไปเลยนะครับ สารสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้การยาวๆนานๆ มีการเปลี่ยนถ่ายที่ หกพัน กิโลหรือถ้าใครมีงบที่น้อยลงมาหน่อยนิดนึงก็ใช้ตัวสารกึ่งสังเคราะห์ก็ได้นะครับไม่เป็นไรใช้ได้หมดเลยสองตัวนี้ดีเหมือนกันหมดนะครับ อยู่ที่การดูแลของแต่ละคนนะครับว่าการดูแลของเราเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะครับมันดูแลตามระยะเวลาที่เขาได้กำหนดบอกมาไว้หรือเปล่า โอเคนะครับก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับการเลือกซื้อเลือกใช้น้ำมันเครื่องนะครับว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับสำหรับเจ้า PCX ของพวกเราก็แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับขับขี่ปลอดภัยกันนะครับช่วงนี้อย่าขับขี่ด้วยความเร็วมากนักขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับตามแยก ตามซอยอะไรพวกนี้ ก็ดูดีๆหน่อยอย่าใช้ความเร็วมากควรชะลอความเร็วบ้างนะครับผม ขับขี่ปลอดภัยนะครับ โอเคก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะสามารถเห็นได้ในทันทีเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ